หากถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้คุณอาจจะพลาดของเล่นดีๆที่น่าจับจองก็ได้นะครับ กับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล วันนี้นะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดลที่เราจะมาเอาโมเดลดีๆหรือโมเดลราคาไม่แพงหรือโมเดลทั้งราคาแพงไม่แพงมาที่น่าสะสมและน่าจับจองมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็ผมจะเอาของเล่นหนึ่งชิ้นมาหรือเรียกว่าโมเดลก็ได้นะซึ่งเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่อยู่ในเรื่องวันพีชนะครับในครึ่งกลางเรื่องมีฉากสำคัญสำคัญของเขาอยู่อย่างมากมายนะครับแล้วเขาก็เป็นตัวละครเด่นที่น่าชมและทุกคนก็รู้จักดีนะครับเป็นหัวหน้าโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่รองจากโรเจอร์ก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเจ้าหนวดขาวหรือเจ้า Edward Newgate นั่นเอง Edward Newgate นะก็คือตัวละครที่มีความสามารถในการเรียกคลื่นหรือเรียกแผ่นดินไหวนะครับพอเขาต่อยปุ๊บปึ้งก็จะมีกระจกแตกมา <laughs> นั่นคือแผ่นดินไหวของเขานั่นเองนะ โอเคพูดเยอะไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกของเล่นผมออกมาเลย มา ทัน นี้ มาแล้ว เจ้า Edward Newgate นะครับตัวนี้เป็นงานของค่าย G5 studio นะครับซึ่ง G5 เนี่ยก็ออกงานเกี่ยวกับลายสีจักรพรรดิมาหลายตัวนะครับตอนนี้ล่าสุดก็ออกมาเนี่ยจะครบเรียบร้อยแล้วแต่แค่ ยังไม่ออกมาเป็นชิ้นงานครบนั่นเองครับที่ผมเคยรีวิวไปก็มีเจ้าตัวหนวดดำ แล้วก็ไคโดแล้วก็แชงคูดนะครับซึ่งก็เป็นสามตัวแล้วของสี่จักรพรรดิตอนนี้ก็จะมี ของไม่สี่จักรพรรดิห้าจักรพรรดิก็ว่าได้หรือจะเรียกหกจักรพรรดิเลยก็ได้นะครับซึ่งหนวดขาวเนี่ยเป็นจักรพรรดิที่ตัวรุ่นเก่าแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะเขาตายไปก่อนนะครับแล้วก็โดนเจ้าหนวดดำเนี่ยแย่ง มาเชลดีทีเนี่ยหนวดดำเนี่ยแย่งตำแหน่งไปเรียบร้อยนะครับก็เลยตอนนี้ก็เหลือห้าจักรพรรดินะครับซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงมีของ Big Mom นะครับของ G5 ออกมาซึ่งผมเห็นงานแล้วสวยมากๆนะครับแล้วก็อีกไม่นานก็คงมีของลูฟี่ออกมานะครับแต่น่าจะปล่อยเปิด pre แล้วปิด pre เรียบร้อยแล้วแต่ใครก็ยังอยากได้ก็ลองหาตามกลุ่ม One Piece กลุ่มโมเดลสะสมกลุ่ม figure เรซิ่งได้เลยนะครับลองเปิดถามเขาดูว่าใครมีใบ pre หรือมีงานชิ้นนี้อยู่แล้วมีขายแน่นอน พูดมากไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดกล่องเลยดีกว่า ด้านกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับและด้านหลังก็จะเป็นรูปหนวดขาวธงของหนวดขาวนะครับนี่ แล้วก็มีคำว่า G5 นะครับเห็นไหม โอเค เราเปลี่ยนเป็นกล่องโฟมกันดีกว่า แทนมาแล้วเรียบร้อยนะครับจะบอกว่าเปิดกล่องมาครับก็จะมีเจ้าตัวนี้มาให้นะครับเป็นใบ ใครๆก็เรียกว่าใบ cer นะครับแต่ผมคิดว่าเป็นการ์ดสวยๆใบหนึ่งแล้วกันนะ จะใบ cer ก็ได้หรือจะเรียกการ์ดก็ได้นะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ลองหากันดูนะแต่ต้องซื้อกล่องเขานะมีใครขายหรือไม่มีใครเปิดขายก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่สวยไหม นี่ โอเคผมเก็บกลับไปแล้วนะ คราวนี้เราเปิดกล่องกันดูดีกว่านะครับ ไป กล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้นะยังอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะหยิบ หยิบมากก็เดี๋ยวจะหล่นนะเอาดูอันนี้เดี๋ยวผมหยิบมันลงมาให้ดูให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่า โอเค ดูกัน โอเคนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งหมดที่ผมให้ดูเมื่อกี้ทุกชิ้นส่วนนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันเลยอันดับแรกนะครับเราก็ต้องประกอบดูก่อนผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันประกอบยังไงนะ เดี๋ยวลองลองดู นี่ต้องบอกว่านี่คือฐานมันนะครับฐานมันใหญ่มากซึ่งเมื่อกี้มันเห็นไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวผมขอดูใต้ฐาน ใต้ฐานก็ไม่มีอะไรมาบอกนะครับว่าเป็นงาน เบอร์อะไรนะ เออแล้วก็นี่ก็คือเป็นสเกลต้องบอกก่อนเป็นสเกล ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับ ดับเบิลยู ซี เอฟ ก็จะต่าง เอส ดี นิดนึงคือมันก็จะเป็นสเกลที่แบบคล้ายจริงมากกว่า คล้ายจริงกึ่งกึ่งการ์ตูนสเกลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเรียก ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับ ถ้าใครเคยเล่นงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ จะจะเข้าใจนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ <laughs> ไม่รู้อะต้องทำยังไงวะ เดี๋ยวเราติดไม้กันก่อนดีกว่าเนาะ อันดับแรกเอาไม้ติด นี่ได้แล้วเห็นไหม นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับข้างหลังเห็นไหม นี่ซูมซูมปิดหน้าตัวเอง นี่เห็นไหม ก็ผมว่าต้องไล่ไม้ก่อนนะ น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ นี่ได้อันแล้วนี่ อันนี้ตัวนี้ สวยนะผมว่าสวยมาก แล้วก็น่าจะมีอีก คนอย่าเพิ่งบ่นบ่นผมนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอันนี้เจอแบบฟุกนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเห็นไหมชิ้นนี้ชิ้นนี้ เอาดูเป็นแนวทางทุกคนที่ผมอ่ะใครซื้อแล้ว ไม่รู้วิธีประกอบ นี่นะ เรามาติดตรงแง่งตรงนี้นะ นี่ เอาเมื่อกี้นะนี่ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีมันจะมีร่องให้อยู่ตอนแรกผมใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่ได้แหละ ต้องมีรูอ่ะต้องมีรูแถวนี้แหละ นี่อันนี้นะครับอันนี้ เห็นไหม นี่แล้วก็มาเสียบตรงนี้ ผมเดานะเนี่ย ต้องเสียบนะได้จริงได้ นี่ ดูไม่ค่อยแน่นนะ ก็ตัวนี้นะครับ หลังจากประมวลผลมาสักครู่หนึ่งก็รู้แล้วว่ามันมีรูตรงนี้นั่นเอง เนื่องจากสตูดิโอผมมืดๆหน่อยนะ ก็เลยมองไม่เห็น ต้องค่อยๆกดนะ โคแตกมาก ข้อเสียของเรซิ่นก็คือมันต้องระวังหักนะครับ ถ้าไม่อยากหักก็ ใจเย็นๆนะ ทำสมาธิเยอะๆกับงานเรซิ่น นี่ผมก็กำลังเสียบนะ ก็เราเอาอันนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะ ตัวฝุ่น ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว มาเสียบ นี่อันนี้จากการเดานะ ผมเดาล้วนๆอันเนี้ย เห็นปะอันนี้คือฉากนะ โห โคตรอลังการปะ โคตรอลังการนะ เออ นี่ เอาสมอเรือมาก่อน นี่สมอเรือนะครับ Edward Newgate ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ติดไหนอะ นี่เดี๋ยวนี้ ใช่ป่ะ มันลงล็อกพอดี น่าจะใช่ เพราะถ้าอย่างนี้มันก็จะออกข้างนอก นี่ มันก็จะลงล็อกตรงนี้พอดีนะทุกคน นี่ไงบ้าง นี่ ติดอย่างนี้เลย เห็นไหม อลังการไหม ฉาก ต่อไปครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ดูหน้า Edward Newgate นะครับ จะบวกแล้ว พร้อมบวก ว่าไงเพื่อน มา ลูก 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 อยู่หลังพ่อซะ ต่อยสัก ต่อยร่วงเลย เห็นไหม จะต่อยเลย ก็มีผ้าเนี่ยครับ เอามาติด ติดข้างหลังได้เลยเนี่ย นี่ เป็นไง จากนั้นเราก็เอามาเสียบนะครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ ต้องค่อยๆนะ ผมบอกก่อนเลย หนวดขาวเนี่ยมันละเอียดนิดนึง อ่ะ ได้แล้ว ให้ดูก่อน นี่ไง เท่ไหม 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 นี่ ต้องปิดหน้าผมนะ พวกคุณจะได้โฟกัสที่หนวดขาว นี่เป็นไง ก็ทวนนะครับ ทวนมาแล้ว นี่ สุดยอด น่าจะใส่ได้เลย เอาใส่ไงอ่ะ อ๋อ ทวนเราต้องแกะตูดข้างหลังก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่แกะ ถ้าคุณไม่แกะ คุณก็ใส่ไม่ได้ นี่แกะเสียบเข้าไป เดี๋ยวหลายคนไม่เห็นนะ เสียบให้ดู เดี๋ยวคุณไม่เห็น อ่ะ สุดแล้วมันจะมีเดือยบอกว่าสุดแล้วอยู่นะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ แล้วมีอันนี้ อันนี้ต้องอยู่ตรงไหนสักแห่ง เจอครับ อยู่ข้างๆนะครับ ข้างนี้ นี่ จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ถ้าใครจะตามหานะ เวลาใครประกอบอ่ะ ดูของผมเป็นแนวทางได้ เพราะว่า หรือจะดูของคนที่ดีกว่าผมก็ได้ แต่ผมว่าผมก็โอเคอยู่นะ ขี้คุยอ่ะผมอ่ะ โอเค เรามาอันสุดท้ายนะครับ นี่กับผ้าหลังของหนวดขาวผ้าคลุมนี่ เราก็จะมาเสียบนะครับ เสียบหลังแผ่นหลังของหนวดขาวนะครับ นี่เรียบร้อย หันมาดูกัน กับท่าน Edward Newgate เป็นไงบ้าง สวยไหม โคตรสวยเลยนะ นี่ คุ้มมากๆ ผมบอกไว้ก่อน คุ้มมากๆ ผมอยากให้คุณเห็นแบบเต็มๆ นี่เป็นไง โคตรคุ้มอ่ะ เอาดูห่างก็ได้ นี่ ดูห่าง ใกล้ครับ ดูห่างนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อย่างเท่ ไม่มีตัวหมุนนะครับ หมุนมือไปก่อน สุดยอด ประมาณนี้ โอเคนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของลักษณะงานนะครับ ซึ่งลักษณะงานเนี่ย ถ้าให้สิบเต็มสิบผมก็ให้สิบนะครับ เพราะว่าเป็นงาน ดับเบิลยู ซี เอส ที่เท่และอลังการมากๆนะครับ แต่จริงๆก็อยากจะหัก แต่มัน มันไม่จำเป็นต้องหักนะ เพราะว่าอย่างหนวดเนี่ย มันเป็นข้อควรที่เราต้องระวังเองมากกว่า อย่างหนวด หนวดของเขาเนี่ย ถ้าจับไม่ดี ถ้าเผื่อไปเผลอสะกิดนิดนึงก็อาจจะหักจากตัวได้นะ เพราะเขาหนวดแหลมมาก ดูหนวดแหลม ก็ให้ดูหนวดแหลมๆเห็นไหม อาจจะต้องระวังนิดนึงนะเวลาการ หยิบออกมาตั้งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมว่าทุกอย่างเต็มสิบอ่ะสิบก็ให้สิบได้ทันทีกับ G ไฟว์ นะครับ แล้วก็ด้านอ่ะถ้าจะดูเรื่องน้ำเนี่ยผมว่าคุณก็เห็นแล้วเมื่อกี้มันก็ใสมันก็เหมือนจริงๆเหมือนจริงจริงๆเลยนะครับจริงสามที อันว่าถ้าเทียบกับเจ้าสามตัว ที่ผ่านไปของค่าย G ไฟว์ ที่ผมรีวิวไปนะ แม้ มีอะไรบ้างนะไคโด แชงหนวดดำผมว่าเจ้าตัวนี้ถือว่า สุดยอดจริงๆไม่แพ้ทั้งสามตัวเลย หมายถึงถึงไคโดมันจะละเอียดตรงขนตรงอะไรวะผ้าคลุมข้างหลังนะแต่ตัวนี้ก็เรียบๆง่ายๆแล้วก็เท่สุดๆแน่นอนมีก็ถือว่าเท่นะจบ แล้วก็ ส่วนด้านราคาตอนนี้นะครับราคา P เนี่ยมันอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ครับ ก็ประมาณนี้ไม่ถือว่าก็คุ้มโอเคนะขนาดตัวประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม ตัวเท่าหน้าเลยแล้วก็ ตอนนี้ราคามันคงขึ้นไปแล้วล่ะถ้าใครไม่ทันก็ลองหาดูแต่ผมว่าเป็นราคาก็ไม่แพงนะสำหรับสเกลที่อลังการอย่างนี้นะในฐานะ WCF ถ้าใครอยากซื้อก็ลองเข้าตามกลุ่มดูนะครับวันนี้ก็ง่ายๆประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมไฮไลท์ตอนจบให้ว่า มันเป็นยังไงสวยขนาดไหนนะกันนะครับยังไงก็ฝากรับชมรับติดตามรับตามตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ กับบริการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล ไปละ ฝากติดตามด้วยนะ ใครดู Edward Newgate ไปแล้ว